เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนี่มาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนี่อันนี้หกสิบบาท อันนี้ Doctor Strange ห้าสิบบาทอ่ะมาเริ่มต้นจากแกะตัวนี้ก่อนเลยนะครับ Hawkeye เป็นนักธนูนะครับหน้าเหมือนไหมเป็นไง เหมือนไหม เหมือนจะไม่ค่อยเหมือนเลยนะครับ ถ้าใครบอกเหมือนก็ <laughs> คอมเมนต์มานะ อ่ามา แทนแทนแทนมาแล้วนะครับโดยที่ไม่มีอะไรบดบัง ไม่มีธนูด้วยนะ ดูแต่ ไม่มีธนูอืมดูด้านหลัง
เรายังไม่เคยมีตัวนี้ไง
อืม ดู
ชิต้าเลยจะเอาตัวนี้
ไง Hawkeye นี่ดูเปรียบเทียบ ให้เห็นชัดๆ เหมือนไหมครับ โอ้โห เหมือนมั้ง เหมือนหรือเปล่า <laughs> อ่า นี่ก็ขยับแขนงอข้อศอกได้
ยาวไหม
เป็นยางครับ สามารถโยนได้ มันจะไม่แตกนะ นะ ครับไออะไรที่เป็นยางนี่ขยับขางอเข่าเห็นไหมเหมือนจะเล่นท่าอะไรเงี้ยเห็นไหม ชิวนี่ อะไรเงี้ย อ่ะ นะอาจารย์แล้วก็มีไฟที่หน้าอกนะ
หน้าแก่มากเลย
อ่า
Hawkeye
เออหน้าไม่ค่อยจะหนุ่มเท่าไหร่อ่ะต่อไปก็เป็น Doctor Strange อ่า Doctor Strange อ่ะเดี๋ยวแกะแป๊บนึง มา มาแล้ว Doctor Strange อืม อ่าแทนแทนมาดูงานนะหน่อย
โอ้ย
อันนี้คือผ้ามันไงเฮ้ย Doctor Strange ถอดถอดผ้าออก ก็พอใช้ได้นะมันหายากอันนี้ตัวละห้าสิบบาท
เทียบหน้า
อืมแต่ Doctor Strange นะดูดูหน้า
รอใช่
อันนี้ อันนี้ได้อยู่นะ ได้อยู่ อ่ะ ดูด้านหลังเราไม่เคยเห็นด้านหลัง เป็นอย่างนี้ นี่ ผ้า ใส่
เขาเรียกผ้าบินมาใส่เขาเองได้
อืมจะบินใส่เองได้นี่อันนี้ก็อันนี้เป็นเอาเอาสำหรับไล่มนของเขามันจะ เป็นการไล่มนนะ ก็ใส่ไว้ตรงนี้เห็นไหม นี่แล้วก็
สวยนะ
ก็ได้อยู่อันอันนี้ Doctor Strange ถือถือว่าเหมือนอยู่นะครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะมายืนคู่ คู่กัน Doctor Strange กับ Hawkeye นะครับถ้ามีธนูนี่จะแจ๋วเลยนะ Hawkeye เนี่ย นะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย